น้องมื้อนี้กินต่ออีกเลยเด้อ <laughs> กินกุ้งย่างหมึกย่างต่ออีกเลยเด้อมันบ่ยังบ่เบิดยังหลายอยู่อืมยังบ่เบิดก็เลยพากันกินอีกกับหลานกับขิง
แขก แขกบ่รับเชิญก็มานำเด้อพี่น้องบัดนี้
มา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 กินนำกันเด้
ป๊าด
อย่างกุ้งจ้า <laughs> สบายดีพี่น้อง มากินนำกันอีกเด้อมื้อนี้เด้อขอบใจลูก
เลย
ยังเหลืออันก็หลายๆ
เมื่อคืนนี่กินกินกุ้งจนเบิดเลยเหลือแต่กุ้งสองสิบโตประมาณสิบโตนี่แหละมาเด้อบัดนี้มาต่อ
กินสี่คนเด้เมื่อวานนี่คืนนี่นะข้าวน้อยเพิ่นก็บ่กินเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นก็บ่กินน้ำ
สบายดีพี่น้องมากินสุกี้อีกแล้ว
กิน
<laughs>
<laughs> มามามา
พี่สิกินกับข้าวอะไรหิวข้าว <laughs>
มากินนำกันอีกมายาวน้ำกันอีกพี่น้องมามา นอน <laughs> เมิดทุกกูทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อมาเพื่อนๆเอ้ยมากินนำกันน้องๆและลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ากินน้ำแม่หมอนเด้อ
แซ่บๆเนาะ
ขิงเพิ่นกินกับข้าวเพิ่นกินข้าวขิงนะอ่าหมูอืม
อืม
อืมเอาออกอันนี้กินรสมือจับปาด
มันจับได้บัดนี้มันติดพี่น้อง
มันติด
วงแบบนี้เนาะจับ
เจียวก็แซ่บแซ่บน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ ไปเฮ็ดเวียก ถามว่าน้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกมันค่ะ ไปป่านข้างหน้าให้ไม่ลงอีกแล้ว
เพิ่นมาต้อมอันอยู่เทิงนี่บ่ได้ที่มันฮ้อน <laughs> ย้านมัน มันตกปุลง
ขอบมกขอบใจเด้อทุกแรงเสียแรงใจเมื่อทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่ให้กำลังใจแม่หมอนเนาะทุกคำคอมเมนต์ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
กระปูนี่มีไขมัน
ขอให้ เอฟ ซี เมื่อทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศลูกๆหลานๆเพื่อนๆน้องๆให้อยู่ดีมีแห้งเด้อปีใหม่เข้ามาแล้วส่ง
กุ้ง
ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเด้อ ไปมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยบุญคำบุญสู้ยกใส่เก่าเสาใส่หัวเนาะ สุขกายสุขใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่สิ่งราบรื่นเข้ามาในครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่าง ให้หายพยาธิโรคค่าผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วยผู้ใดไข้ก็ได้ทิ่มไปน้ำน้ำน้ำลมน้ำแรงไปเลยเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งหมดทุกคนเด้อ
พริกก่อนมันพี่น้อง
โชคให้ลาภ <laughs>
อืมน้ำผดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่
แห้งผมบอกคิงเบิ่งเด้อมันเละเท่าใดแม่บ่ฮู้ว่าปรับใส่เละส่ำใด มันไฟแห้งโพด
เป็นมุนทางไหน
จะข่อยหมุนมาทางนี้
จะใช้เลขหาบ่
เอาไปเลขอันนั้นซะ
เลขสองนี่เอ้า
อืม เออ
นี่พอดีแหละ มันเอาลดลง
มันโพดแห้งโพด อืม
เมื่อคืนนี้กินถึงใจขนาดจนอิ่มพี่น้อง ไม่ได้อิ่มท้อง เอากินโป้งเราได้แบบนี้ท้องก็ได้ <laughs> ก็เลยกินปิ่นทางนี้นะพี่น้องเอ้ย
มันมันก็กินยาก <laughs> อย่าบายมันม้วนด้วยมันมันก็กินยาก มันนี่ฮ้อนพี่น้องแดดแดด
นอนแต่ว่าก็ล่มอยู่
ฮ้อนก็มีลมคือว่าหั่นน่ะ
อืม มอนเพิ่นลงแล้วเพิ่นก็ค่อยลงแล้วบาด กินกุ้งก่อน
อืมจำนี่แหละ
<laughs>
นึกว่าไฟมันดับ อืมเพราะว่ามันบ่เห็นไฟแดงอยู่นี่เลย มันเห็นไฟแดงอยู่ค่ะ
เป็นเด็กสาดนะ ขึ้นอยู่บ่
เออเออเออเดี๋ยวแดงแล้วเอาอืม
จะได้ว่าได้กินของดิบอีกแล้วบัดนี้
แดงแล้ว
โอ้ย
อย่างนางนางด่าง เห่าไก่ นี่ลงก็ยังบ่บ่สำบายมากบ่ได้โทร โทรมาก็เต็งยังบ่สำบายค่ะว่า
เจ้าใจลายโพดผัก พอดีเจ้ากินเหรอโอเคแหละ หมักอะไรพี่น้องเค็ดเค็มนี่
มักว่ามันใส่เห็ดเค็มลง นะบ่
หมอร้ายเด้อเด้อที่มันแบบ
เอา นางหลาก็ไปเก็บเล็กนี่ก็ได้ บ่ได้อยู่ กินโลดแม่เอ้ยว่าเฮาไปเก็บเล็กเพิ่นว่าโทรหาเพิ่น บ่มากินอีกบ่ล่ะว่ายังอยู่ได้ว่า เอาบ่กินดอกไปเก็บเล็กก่อนแม่เอ้ยเพิ่นว่า
จำเลยจังอะไร <laughs>
ลูกบ่ได้ได้กุ้งนะ กินน้ำบ่ทันน่ะนะ ใหม่เด้
อ้าว เนาะแฮวอ่อนๆ
หมึกโลหนึ่งก็หลายโตเติบ สี่คนกินก็บ่เบิดแล้วเนาะ จักเนื้อหมูจักกุ้งจัก นั่นนั่น หมึก เนื้องัวก็ยังอยู่ ไม่ได้กินเลยกินปิ้งว่านนี่แหละเนื้องัวก็ได้
เอาไหม
กุ้งต้องแกะกินนะพี่น้อง ย่างก็แกะเอาแกะกิน ไม่ได้แกะโลด เขาย่างข้าวเปลือกเขาแกะกินแซ่บ หอม ถามแม่น้องเพิ่น ไปป่านคันนาให้แล้วอีกมื้อนี้
ผักคำนาบักใหญ่ๆเนาะ
ไปไงแต่ก็มันบ่ได้ พอเฮ็ดอยู่ แม่ลงเพิ่นให้สามแสน สามแสนก็สิได้ผู้ละแสนน่ะสามเอ้อน้องไปเฮ็ดน่ะ ได้เงินมากก็ให้แม่อยู่เท่าไอ้น้อยก็ได้ ได้เงินทางหยาทางหยังก็เอามาให้แม่เมื่อวานนี่เงินทางอันนั่นก็ได้ให้แม่แสนไป ก็ได้เขาหาสิบโลนั่นละเงินทางทางคันนา แล้วมื้อนี้ก็ แต่ก็เงินนั่นป้านคันนาเมื่อวานนี่ได้ก็ได้ผู้ละแสนก็มาให้แม่เจ็ดสิบพัน เจ้าน้อยน่ะเพิ่นก็เอาสามสิบ <laughs> ก็เอาให้อ้ายสิแปลงรถแปลงหยัง เงินอ้ายน่ะแม่บ่ได้เอาน้ำดอกให้เพิ่นแปลงรถเพิ่น เงินเท่าหำน่ะ อันนี้แม่มอนสิบอกเด้อมีมีเม่นหนึ่งเข้ามาเนาะว่า บ่าวหำนั่น เป็นน้องของนางหลาเด้อบ่เป็นผัวนางหลาเด้อ
อืม
<laughs> เห็นเม่นก็มาว่านางหลากับผัวนาฮักว่าซั่นเด้ มันบ่เป็นผัวนางหลาเด้อคือน้องชายของนางหลาเด้อบ่าวหำน่ะ <laughs> บอกให้รู้จักเนาะ เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนนะพี่น้องเด้อ บาย
บา ย